ธรรมชาติของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองก็ โดยปกติก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเนี่ยจะทิ้งคราบยางเหนียวคราบขี้รถต่างๆไว้ในภายในเครื่องยนต์เนี่ยยังมีอีกนะครับมันจะไม่ออกมาตามพร้อมกับที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มี Engine Flush ก็คือสารทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะครับก็คือเขาจะมีหน้าที่ขจัดคราบขี้ริ้วคราบยางเหนียวนะครับคราบตะกอนต่างๆนะครับที่สะสมบริเวณภายในเครื่องยนต์ให้ไหลออกมาพร้อมกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็จะทำให้เครื่องยนต์เราสะอาดสิ่งสกปรกที่สะสมบริเวณภายในเครื่องยนต์ก็จะน้อยนะครับเวลาที่เราเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปเนี่ยครับ น้ำมันเครื่องใหม่ของเราก็จะทำงานได้เป็นเต็มประสิทธิภาพเพราะว่าจะมีสิ่งสกปรกเนี่ยตกค้างอยู่น้อยมาก